มื่อไหร่ฉันจะมีแฟน เมื่อไหร่ฉันจะมีคู่ ฟังคลิปนี้ให้จบครับ ทั้งๆที่ฉันก็โอเคอยู่นะ ฉันก็เก่ง ฉันก็น่ารักอยู่ในแบบของฉัน บางคนน่ะน่ารักไม่เท่าฉันเลย แต่ว่ามีแฟนไปแล้ว เพิ่งคิดน้อยใจอย่างนั้นนะครับ ผมมีสองข้อครับที่จะให้คุณนั้นได้รู้ว่าคุณอาจกำลังจะมีแฟน เนื้อคู่ของคุณอาจจะยังมาไม่ถึงก็ได้ ข้อที่หนึ่ง เนื้อคู่ของคุณอาจจะเคยเจอกันแล้ว หรืออาจจะยังไม่เคยเจอกันเลยก็เป็นได้ครับ ผมเคยดูหนังเรื่องหนึ่งครับ โอเคครับ มันเป็นหนังใช่ไหม แต่ว่าส่วนหนึ่งนะครับ เขาก็แต่งเติมจากเรื่องจริง หนังเรื่องนั้นก็คือผู้ชายเลี้ยวซ้าย ผู้หญิงเลี้ยวขวา หรือว่าผู้หญิงเลี้ยวซ้าย ผู้ชายเลี้ยวขวาอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ครับดำเนินเรื่องไปง่ายๆเลยนะ ครั้งที่ไปอยู่ที่เดียวกัน แต่เขาไม่สามารถที่จะมองเห็นกัน นึกภาพออกใช่ไหมครับ แล้วก็มีทั้งหมดสองครั้งครับ ที่เขาได้เจอกันตอนเด็กๆ แล้วก็ขอเบอร์ขอที่อยู่ด้วยนะครับ แต่สุดท้ายก็ทำหายไป เรือนรางไป และครั้งที่สองก็เจอกันอีกครับ แล้วก็ขอเบอร์ แต่ก็ยังทำมันโดนน้ำฝนนะครับ แล้วก็จางหายไป ไม่สามารถจะโทรติดต่อกันได้ สุดท้ายก็มาเจอกัน ก็ใช้ระยะเวลานานไหมครับ ตั้งแต่เด็กยันโอ้โหโตทำงานเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะครับ คู่ของคุณอาจจะยังมาไม่ถึงหรือเคยเจอกันแล้ว สักวันหนึ่งครับ เขาจะโคจรเข้ามาเจอเรา คู่กันยังไงก็ไม่แคล้วคลาดที่จะต้องเจอกันนะครับ มาถึงข้อที่สอง คุณจะต้องเพิ่มเสน่ห์อยู่ในช่วงเนี้ย เฮ้ย ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไร เนื้อคู่ฉันยังไม่เจอ ฉันจะเพิ่มเสน่ห์ ฉันรวยขึ้น ฉันเก่งขึ้น ฉันดีขึ้นในทุกๆด้านนะครับ วันหนึ่งอ่ะคุณก็จะเจอคนมากขึ้น ออกสื่อด้วยนะครับ ออกมาพูด ออกมา เอ่อ ร้องรำทำเพลง ออกมาเต้นก็ได้ แล้ววันหนึ่งครับ คุณจะโคจรไปเจอคู่ของคุณ และคุณเพิ่มเสน่ห์ของคุณแบบสุดๆแล้วอ่ะ นึกภาพตามออกใช่ไหมครับว่า เฮ้ย คู่ของคุณเนี่ยจะรู้สึกดีกับคุณมากแค่ไหน เขาจะทุ่มเทให้คุณมากแค่ไหน เมื่อคุณเพียบพร้อมในทุกๆด้าน มีเสน่ห์ในทุกๆด้านแล้ว ขอทุกคนโชคดีครับ